大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะวันนี้นะคะครูจะมานำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่า ต้น กลางแล้วก็ปลายค่ะอืมมาดูกันค่ะว่าในภาษาจีนกลางเขาพูดว่าอย่างไรนะคะะมาที่คำแรกเลยค่ะคำแรกนะคะคำว่าต้นอตอนต้นอย่างเงี้ยแหละค่ะเราจะใช้คำว่า ชู ชูอ่าเสียงที่หนึ่งนั่นเองนะคะแปลว่าต้นค่ะทีนี้ถ้าเป็นกลางล่ะคะอืมกลางนะคะให้เราพูดว่า จง จงอืมและถ้าเป็นตอนปลายนะคะตอนปลายนะคะให้เราพูดว่า ตี ตี ทีนี้นะคะสังเกตนะคะว่าเอามาใช้ยังไงถ้าเราอยากจะพูดเกี่ยวกับเดือนนะคะอืมเดือนคำเดียวเคยสอนไปแล้วนะคะใช้คำว่า เย่ เย่อ่าคำนี้แปลว่าเดือนใช่ไหมคะเราเอามาใช้รวมกันค่ะก็จะเป็นต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนนั่นเองค่ะมาดูกันค่ะคำแรกค่ะถ้าเราจะใช้คำว่าต้นเดือน ต้นเดือนนะคะให้เราพูดว่า 月初月初อ่าทีนี้ถ้าเป็นกลางเดือนนะคะ กลางเดือนเราก็ใช้คำว่า 月中月中อืมทีนี้แล้วถ้าเป็นปลายเดือนล่ะคะเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงปลายเดือนแล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้คำว่า月底月底อ่านี่ก็คือหลักการที่เราจะสามารถนำไปใช้นะคะพูดได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นเดือนกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนนะคะลองนำไปใช้กันดูนะคะค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับความรู้ดีแบบนี้ได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ ครูฉิงพูดจีนได้คุณก็พูดได้ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคนใจเจียนค่ะสวัสดีค่ะ